คำว่าซาชิมิมันหมายถึงเนื้อสัตว์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆไม่จำเป็นว่าต้องดิบ ปลาต้องถูกจัดเก็บให้เหมาะกับเมนูที่จะเอาไปทำสำหรับงานซูชิซาชิมิตู้เย็นคือหัวใจเลย ควรจะเสถียรนิ่งเพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของแบคทีเรียมันช้าฉะนั้นอย่างน้อยๆก็ต้องมีแช่เย็นข้ามคืนก็ยังดี ตอนเปิดร้านผมกับหุ้นส่วนคุยกันว่าเราจะเปิดร้านข้าวหน้าปลาไหลแต่ด้วยตัวผมเองเป็นคนชอบกินซูชิแล้วก็เป็นคนชอบลองอะไรแปลกๆก็เลยพยายามผลักดันปลาพื้นบ้านปลาที่คนทั่วไปไม่รู้จัก เราเบื่อไหมอาหารญี่ปุ่นที่มีแค่แซลมอนฮามาจิทูน่าผมเป็นคนรักปลาปลาทุกตัวมีคุณค่าเท่ากันผมก็เลยพยายามจะผลักดันวัตถุดิบในไทยแล้วก็วัตถุดิบทั่วโลกที่ตกสำรวจ คำว่าซาชิมิมันหมายถึงเนื้อสัตว์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆไม่จำเป็นว่าต้องดิบค่านิยมการกินของเป็นจุดกำเนิดของความเชื่อแบบนี้คือคนจีนปลาตายแล้วกุ้งตายแล้วราคาจะต่ำแต่ถ้าปลาเป็นกุ้งสดของจะราคาสูงเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาเอาของเป็นไปทำสุกโปรตีนที่ยังอยู่ในตัวมันอยู่ครบเมื่อโดนความร้อนมันจะแปรสภาพและได้รสชาติเต็มที่แต่ถ้าของเป็นๆฆ่าแล้วกินดิบเลยเนี่ยด้วยโครงสร้างกล้ามเนื้อเขาที่แข็งแรงที่ยังไม่ถูกอะไรไปรบกวนเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงเกินไป texture จะเหนียวเกินไปรสชาติก็จะยังไม่ออก ถ้าแต่ก่อนก็อาจจะเคยพูดว่าเราต้องอิเคจิเมะชินเกจิเมะแต่หลังจากที่ได้ไปร่ำเรียนที่ญี่ปุ่นมาเซนเซก็จะสอนว่าปลาต้องถูกจัดเก็บให้เหมาะกับเมนูที่จะเอาไปทำถ้าในกรณีปลาแซลมอนพี่ต้องไปแช่แข็งก่อน ต้องบอกว่าสำหรับงานซูชิซาชิมิตู้เย็นคือหัวใจเลย การแช่แข็งที่ดีเนี่ยอุณหภูมิไม่ควรจะเหวี่ยงควรจะเสถียรนิ่งเพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของแบคทีเรียมันช้าแล้วก็เวลาจัดเก็บพื้นที่การใช้งานความสะดวกก็ต้องดูความเหมาะสมอ่ะอันนี้คือตู้แช่แข็ง Natural นะครับเป็นตู้ฝาบนที่ทำความเย็นได้-23 องศาอันนี้เป็นหลังบ้านที่ดีอย่างแรกเลยคือมันช่วยเก็บเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบทำให้วัตถุดิบของเราอะสด นานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าพยาธิการทำให้เซลล์มันแตกเพื่อรสชาติที่ดียิ่งขึ้นฝาบนใสเนี่ยมันดีอย่างอันนี้เราก็จะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จัดสรรหมวดหมู่ได้อันที่ยังไม่จำเป็นเราไว้ข้างล่างอะไรที่เราใช้บ่อยๆเราไว้ข้างบนเนื่องจากอุณหภูมิมันเย็นถึงอยู่แล้ว อาหารดีๆหนึ่งมื้อมันก็คือความสุขสุขกายกินแล้วดีต่อสุขภาพกินแล้วไม่เป็นอันตรายกินอร่อยมันมอบความสุขทางใจ ต้องบอกว่าผู้ประกอบการร้านอาหารไม่ใช่ทุกคนที่มีประสบการณ์ผมว่าตรงนี้ก็ช่วยเหลือเขาได้เยอะทำให้คำถามเขาว่ามีทางออกผมมองว่าโครงการอย่างเงี้ยก็ดีกับผู้ประกอบการหน้าใหม่หรือผู้ประกอบการที่ต้องการจะทำให้ธุรกิจตัวเองเป็นระบบระเบียบมากขึ้นผมว่าตรงนี้ดีมากเลย ผมชื่อธนิสร วสิโนภาสเป็นเจ้าของร้าน Kensaku อยู่พหลโยธินซอย 4 เป็นร้านข้าวหน้าปลาไหลกับวัตถุดิบเฉพาะทาง
ได้ดิบได้ดีกับ Makro Horeca Academy ได้โปรดีๆ ได้ความรู้ดีๆ ได้ partner ดีๆ ทั้งหมดนี้ฟรี อยากได้ดิบได้ดี รีบสมัครเลย